ไมล์ของคันนี้นะคะอยู่ที่ สี่หมื่น นะคะไฟหน้านะคะจะเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ท้ายสวยๆ ไม่เคยชนมาแน่นอนนะคะ มีกล้องถอยให้ด้วยนะคะแม็กไลเนอร์นะคะเหมือนของใหม่เลย หน้าจอนะคะจะเป็นหน้าจอ touch screen นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ได้นะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้านสองถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่นะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะสี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะ กับเจ้าคันนี้เลยนะคะ Isuzu D-max หนึ่งจุดเก้า Cab โฟร์ นะคะ แอล ดี เอ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เดี๋ยวหนูพาไปดูรอบรถกันนะคะ ว่าจะสวยแล้วก็น่าใช้งานกันมากขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวให้ดูจากตัวกระจังหน้าก่อนเลยนะคะ กระจังหน้าบอกเลยว่าไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ใหม่มากๆเลยคันนี้นะคะนะนี่เลยแล้วก็ไฟหน้านะคะจะเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะคันนี้ล้อแม็กนะคะจะเป็นแม็กอลอยเดิมๆขอบ สิบหก นะคะ สวยๆเลยแล้วก็ได้ยาง Bridgestone ด้วยนะคะ นี่สติกเกอร์นูน Cab โฟร์ นะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ กระจกจะเป็นกระจกพับมือนะคะอ่าแล้วก็มีคิ้วกันสาดให้ด้วยนะคะ คันนี้เป็น สี่ ประตูนะคะ ภายในบอกเลยว่ากว้างมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูรอยอาร์คก่อนนะคะอ่านี่แสดงว่าไม่ค่อยได้แกะนะเนี่ยนี่รอยอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดนะคะ แล้วก็ซอกประตู แล้วก็ตรงซอกประตูนะคะน็อตทุกตัวนะคะ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ นี่เลยเนียนมากๆเลยนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะคันนี้เดิมๆนะคะ สวยๆเลย ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะคันนี้ขาวจั๊วะเนียนเนียนเลยนะคะ นี่รอยอาร์คประตูหลังก็เหมือนกันนะคะ อยู่ครบทุกเม็ดนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ชุดเครื่องมือของคันนี้นะคะ มีให้ครบเลยนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ เก็บไว้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่อ่าแล้วก็เบาะหลังเบาะหลังนะคะ เบาะหลังของคันนี้นะคะ จะมีที่พักแขนให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดู ด้านข้างของคันนี้กันนะคะนี่เลยสวยๆเลยนะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ แล้วก็ท้ายของคันนี้นะคะ ท้ายสวยๆไม่เคยชนมาแน่นอนนะคะ มีกล้องถอยให้ด้วยนะคะกันชนก็มีให้นะคะ แล้วก็นี่เลยยาตัวยางอะไหล่ก็มีให้นะคะ จะอยู่ข้างในนี้ ตัวแม็กไลเนอร์บอกเลยว่าสภาพดีมากๆเลยค่ะแม็กไลเนอร์นะคะเหมือนของใหม่เลยนี่สภาพดีมากเลย แล้วก็นี่นะคะน็อตทุกตัวนะคะ ข้างหลังก็ไม่คือไม่เคยแกะไม่เคยถอดเหมือนกันนะคะ สวยๆเลยนะคะคันนี้อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ สวยมากๆเลยเนียนๆเลยนะคะคันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปนะคือคุ้มจริงๆนะคะ คุ้มแน่นอนนะคะ เดี๋ยวให้ดูรอยอาร์คตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ เหมือนกันนะคะเห็นไหมคะนี่อยู่ครบทุกเม็ดนะคะ สวยๆนี่แสดงว่าไม่ค่อยได้แกะนะคะ ไม่ค่อยได้แกะจริง นี่เลย แล้วก็เรามาดูตัวน็อตประตูหน้านะคะ แล้วก็รอยอาร์คด้านนี้นะคะ จะได้ครบทั้งทั้งสี่บานนะคะ นี่บานนี้อ่ะ ยางมันแน่นนิดนึงนะคะ แกะยากนิดนึงนี่เลยจบแล้วก็ซอกประตูของฝั่งนี้นะคะน็อตทุกตัวนะคะ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดเหมือนกันนะคะ แล้วก็นี่สติกเกอร์จากโรงงานก็คือยังมีครบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อดีกว่า ภายในของคันนี้นะคะ บอกเลยว่ากว้างมากๆนะคะ สภาพดีมาก ได้เบาะผ้าทั้งคันนะคะเบาะผ้าก็คือสภาพดีมากเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยหน้าจอนะคะ จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ได้นะคะ แล้วก็นี่เลยได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ตัวพวงมาลัยของคันนี้นะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มี voice control ให้ด้วยนะคะ ควบคุมวิทยุจากตรงนี้ได้นะคะ รับสายวางสายได้ ตัวคอนโซลด้านหน้าก็คือสภาพดีมากนะคะ ตรงกลางมีช่องเก็บของให้ด้วยนะคะ ที่เก็บของเยอะมากๆเลยนะคะ นี่เลย แล้วก็ชุดคู่มือนะคะ มีให้ครบเลยนะคะ warranty ศูนย์ยังเหลืออยู่นะคะ ขับเข้าศูนย์ได้สบายนะคะ แล้วก็ด้านบนนี้นะคะ นี่เลยกระจกนะคะ จะเป็นกระจกตัดแสงนะคะ มีที่ใส่แว่นให้ด้วยนะคะ พวกระบบไฟก็คือใช้งานได้ปกติเลยนะคะ สว่างมากอ่าตรงนี้มีกระจกสองหน้าให้ด้วยนะคะ เผื่อเวลาแบบว่าอ่ารีบๆแล้วแบบเราแต่งหน้าบนรถอะไรอย่างนี้ แล้วก็ไมล์ของคันนี้นะคะ อยู่ที่ สี่หมื่น นะคะ หาแล้วก็คือตกปีละ สองหมื่น นะคะ ใช้งานน้อยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า ห้องเครื่องนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เมื่อพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ เครื่องเดิมๆ ฟิตๆ ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปีหรือ หมื่น กิโลนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่า สตาร์ทติดง่ายนะคะ เรามาดูในส่วนของตัวคานกันต่อนะคะ เดี๋ยวให้ดูจากด้านซ้ายก่อนเลยนะคะ คานเดิมๆนะคะ สวยๆเลยนะคะน็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ นี่เลยสวยมากๆเลยแผ่นเพจก็ยังมีอยู่ครบนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะน็อตฝากระโปรงก็เนียนๆเลยนะคะ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ ฝากระโปรงเดิมมีแผ่นกันความร้อนให้ด้วยนะคะอ่าแล้วก็ทางเรานะคะเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคันนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ เราเปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่เราไม่ขายนะคะ เราขายเพียง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคานี้เฉพาะลูกค้าที่ทักเพจเข้ามาเท่านั้นนะคะ ลดให้ไปเลย สามหมื่น บาทนะคะ ยังไม่พอยังฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการสำหรับลูกค้าที่ซื้อผ่านไฟแนนซ์เท่านั้น ซื้อสดเราไม่เก็บแวตแน่นอนนะคะ แล้วก็จะส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ รถเต็นท์เราผ่านการตรวจรับรองคุณภาพมากกว่า สองร้อย จุด รับประกันเลยว่าคุณภาพแน่นๆ เกรด เอ ทุกคัน เต็นท์เรามีเล่มพร้อมโอนทุกคัน ไม่บิดเต็นท์หนีแน่นอน สำหรับใครที่สนใจรถสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะ ทางเรามีสี่เพจตามนี้เลย แล้วก็มี TikTok อีกสองช่องทางนะคะ ตามนี้เลย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจ หรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลยนะคะ อยากได้รถสวยตรงปกไม่จกตามมาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้านสอง